ก่อน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมา เที่ยวงานโรตารี่แฟร์ที่ทุ่งกระเชย เราจะลองมาเที่ยวกันดูว่างบ 300 บาท เราจะทำอะไรได้บ้างในงานนี้ โอเคไหม เริ่มจากการเล่นอะไรก่อนดี ไรเดอร์บ้านลม บ้านลมใช่ไหม โอเค งั้นเราไปดูกันเลยเนาะ ไป let's go นี่ครับ อย่างแรก 40 บาท <laughs> ทำไมนอนแบบนั้นอ่ะ ไหนโดดสูงๆให้พ่อดูหน่อยเร็ว <laughs> อันไหน โอเค อันนั้นนะ ไวกิ้งนะ ไป let's go ลุย ลองรถนะ
วางโต๊ะไว้ลูกถ้าหิวก็ลงมากินนะคะ
ใส่มือไว้ ใส่ข้อมือไว้ อย่างที่สอง 40 บาท เป็น 80 บาท ลุย ไปอ่ะ <laughs> นี่ตัวใหญ่ นี่ตัวใหญ่ <laughs> นี่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ลงมาสิ เป็นไงบ้าง เหนื่อยเลย ไปไหนต่อ
นั้นที่หนูบอกว่าอยากเล่น
โอเค เดี๋ยวดูไวกิ้งก่อนเนาะ เมื่อกี้เราไปแล้วมันไม่มีคนเล่นเนาะ เดี๋ยวเราไปดูรอบนี้ก่อนไม่มีคนเล่นหรือเปล่า ไป สองคน ไป ขึ้นได้เลยป่ะ พร้อมเปล่า กลัวก็ห้ามลงนะ เพราะว่าเขาไม่หยุดให้นะ โอเค เตรียมตัว สู้ก่อน
ดูฝั่งนู้นอยากเล่นด้วยนะ
ไม่กลัวแน่นะ แน่นะ เอานะ เอานะ เขาจะไปแล้วนะ ไม่กลัวแน่นะ เอา โอเค ไม่กลัวนะ พี่เขาเป็นอะไรอ่ะ ไม่กลัว กอดพ่อไว้ เป็นไงบ้างกลัวไหม เป็นไงบ้าง ฮะ สนุกไหม ชอบไหม โอเค พอแล้วเนาะ ไปเดี๋ยวไปดูหาของกินเนาะ ไป เดี๋ยวไปเอาสิ เท่าไหร่ครับ น้ำเท่าไหร่25 บาท กดไปแล้ว25 บาทนะครับ อร่อยไหมลูก กินเรากินตรงนั้นไหมครับ ไปดูเอาไหน เอาไหนอีก สีชมพูไหม เอาไหน ฮะ อะไรนะ สามอันนี้นะ พอแล้วนะ โอเค ไป ทางนู้นไปทางนู้น เอาไข่ทรงเครื่องไม้นึงครับ ครับครับถึงเปล่าไป โอเคเอาไหน บอกพี่เขา เอาไหน เอาไหน เอาไหนแหละครับ เอาสองอัน นี่ ไป เอาอย่างละอันนะครับ อย่างละอันจ่ายตังค์ จ่ายตังค์ พอแล้วครับ อันนี้ครับ เดี๋ยวผมไม่ต้องอะไรครับไม่ นี่ตรงนี้ตรงนี้ ค่อยๆป้อนทีละตัวลูก ป้อนทีละตัวลูก
ดีว่าใส่มือมันก็เดินไหนก็มาเนี่ยสาวเสื้อดำมาเลยก็เธอ
เนี่ยตัวนี้ตัวนี้
พี่ชายไปเลยสาวเสื้อลายนะครับเดินไหนก็มาสุดหล่อเสื้อลายครับ
ตัวนี้เรากินอยู่
รถสดที่งานนี้ก็เดินไหน
มีชุดเด็กด้วยลูก เห็นปะ เป็นไงลูกวันนี้สนุกไหม เราใช้เงินไปหมดเท่าไหร่ ซื้อน้ำไป25 บาท ซื้อไข่ ทรงเครื่องไป25 บาท แล้วก็ค่าใด25 บาท อ๋อนะไอ หลอดเมื่อกี้ที่เป็นหลอดฉีดยาอีก25 บาท โดนัท30 บาทใช่ไหมคะ แล้วก็เล่นอะไรไปเล่นแทมเบอรีน ไป40 บาท
แล้วก็เล่บ้านลม
บ้านลม 40 บาท
แล้วก็ไวกิ้ง
ไวกิ้งเล่น2คนคนละ50 บาทเป็น100 บาท รวมแล้วทั้งหมดเป็นเงิน295 บาทไม่เกิน300ตามงบที่ตั้งไว้ โอเคไหม แล้วเดี๋ยวเราบ๊ายบายเพื่อนไปก่อนฝากให้เพื่อนกดติดตาม
เป็นกำลังใจให้น้องกอหญ้าด้วยนะคะ
บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ